สองหนึ่งเริ่มค่ะ
เปิดเล่นกับน้ำหน่อย
เอาล่ะ ใครจะออกมาดีที่สุดนะคะผ่านไปสิบวิแล้วค่ะ เวลาจำกัดพอสมควรโอช่างภาพของเรานี่นะคะทุ่มสุดทุ่มสุดตัวนะคะ คุณผู้ชมที่ติดตามอยู่ทางสตรีมมิ่งไลฟ์ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนี่คือ Mister Smart Beach Thailand นะคะกับ challenge สามสิบวิภาพที่ดีที่สุดค่ะ สองหนึ่งศูนย์หมดเวลาค่ะ รวดเร็วมาก คนแรกผ่านไปค่ะ ต่อกันที่คนที่สองค่ะเอ็มพีค่ะ พร้อมนะคะสามสองหนึ่งไปค่ะ เอาละมีผู้ที่ เอาละค่ะนี่คือป๊อปปี้ เอ็ม เอส พี ศูนย์สองผ่านไปสิบวิแล้วสิบวินาทีสุดท้ายค่ะ เวลารวดเร็วมากนะคะ ห้าสี่ยังค่ะ สิบวิสุดท้ายค่ะ แปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลาค่ะ หมายเลขต่อไป เอ็ม เอส พี ศูนย์สามหมี ธีรทัศน์โพธรรมค่ะ พร้อมนะคะถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งนะคะนี่คือ เอ็ม เอส พี ศูนย์สามค่ะหมีธีรทัศน์โพธรรมนะคะเหลือยี่สิบวิค่ะ ภาพที่ดีที่สุดเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะใครที่ติดตามอยู่นะตอนนี้ร่วมลุ้นไปกับพวกเราด้วย สิบวิสุดท้ายค่ะ สิบวิสุดท้ายค่ะทำงานแข่งกับเวลานะคะ ห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์หมดเวลาค่ะ โอ้โหรวดเร็วมาก ต่อเนื่องกันเลยกับ เอ็ม เอส พี ศูนย์สี่คุณเฟิร์สสุรเชษฐ์มีชัยค่ะถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งเริ่มค่ะ
แม่แม่แม่ลงแม่ลงแม่ลง
ทางกองนะคะอ่าตอนนี้mentor เราคุณหญิงคงช่วยน้องๆอยู่ด้วยนะคะ ยี่สิบวิค่ะ นี่คือ เอ็ม เอส พี ศูนย์สี่คุณเฟิร์สสุรเชษฐ์ค่ะขอภาพที่ดีที่สุดภาพที่เท่ที่สุด จะมีเพียงภาพเดียวเท่านั้นสิบวิสุดท้ายแล้ว โอ้อารมณ์หน้าสายตาต้องส่งนะคะห้าวิสุดท้ายสี่สามสองหนึ่งศูนย์หมดเวลาค่ะ เวลารวดเร็วมากนะคะนี่คือหมายเลขไปที่ เอ็ม เอส พี ศูนย์ห้าค่ะ นุกฐานันเหลือยี่สิบวินะคะยี่สิบวินะคะคุณ บ้านแต่ละคนที่น่าตื่นเต้นมากดิฉันก็ลุ้นนะคะช่างภาพก็ลุ้นสามสองหนึ่งไปค่ะ นี่คือสไป เอ็ม เอส พี ศูนย์หกค่ะ กับ challenge ภาพที่ดีที่สุดเท่ที่สุดกับช่างภาพสุดแซ่บของเราคุณปุ๋ยในวันนี้นะคะกรรมการต้องเลือกภาพค่ะ เอาละค่ะเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว สิบวิสุดท้ายค่ะคุณสไปขา ด่วนเลย ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดถ้าพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่งเริ่มค่ะ ผู้ชมทางบ้านที่เข้ามาติดตามรับชมการประกวด Mister Smart Beach Thailand นะคะวันนี้ในรอบ Preliminary นะคะ ดีที่สุดภาพที่เลิศที่สุดเท่านั้นนะคะกับ challenge ของเรานะคะมีเวลาจำกัดสามสิบวิเท่านั้นค่ะเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วนะคะกับ เอ็ม เอส บี ศูนย์เจ็ดคุณสอนนะคะเอาละค่ะสิบวินาทีสุดท้ายของคุณสอนค่ะใกล้เข้ามาแล้วห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลาค่ะ สาม สอง หนึ่งเริ่มค่ะ challenge นี้สามสิบวินาทีเท่านั้นค่ะสำหรับ challenge นี้ เวลาจำกัดกับการโพสท่านะคะเล่นกับน้ำและได้ภาพที่ดีที่สุดกรรมการต้องดูอย่างรวดเร็วนะคะกรรมการขา สิบวินาทีสุดท้ายค่ะสำหรับคุณนินปรมินทร์คงคำค่ะ ห้าวิสุดท้ายสี่ สาม สอง หนึ่ง ถ้าพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่งเริ่มค่ะ โอ้ตอนนี้ ใครจะภาพดีกว่ากันกรรมการหนักใจนะคะ ส่วนดิฉันก็ลุ้นไปกับผู้เข้าประกวดด้วยส่วนช่างภาพเราทำงานเต็มที่เลยนะคะตอนนี้พัทยาเดือดสุดๆค่ะ เอาละค่ะ เอ็ม เอส บี ศูนย์เก้า คุณ เอ็ม นะคะพงศักดิ์เทศวังนะคะสิบวินาทีสุดท้ายค่ะคุณ เอ็ม ขา ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลาค่ะคุณ เอ็ม ขา มาตรงนี้นะคะมาแล้วค่ะสำหรับคุณน็อตนะคะ เอ็ม เอส บี หนึ่งศูนย์ ใครเชียร์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสิบวินาทีสุดท้ายสำหรับคุณน็อตค่ะ แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลาค่ะ ต่อกันที่ เอ็ม เอส บี หนึ่งหนึ่งคุณต้นนพดลอุทธิยาค่ะ คุณต้นพร้อมนะคะถ้าพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่งเริ่มค่ะ เอาละครับผู้ชมทางบ้านค่ะขอจอขอใจหน่อยแล้วใครเชียร์อยู่ตอนนี้กับ Mister Smart Beach นะคะเราอยู่กันที่กาสลองรีสอร์ทแอนด์สปาพัทยาค่ะคุณขากับ challenge สามสิบวินาที ภาพที่ดีที่สุดนี่คือ เอ็ม เอส บี หนึ่งหนึ่ง คุณต้นนพดลอุทธิยากับสิบวินาทีสุดท้ายค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลาค่ะ ต่อเนื่องกันเลยนะคะโอ้โหช่างภาพเราคุณปุ๋ยช่างภาพแซ่บของเรานะคะทำงานอย่างรวดเร็วกับ เอ็ม เอส บี หนึ่งสอง คุณภูมิภูมิพัฒน์แสงจิตสาม สอง หนึ่งเริ่มค่ะ นี่คือ เอ็ม เอส บี หนึ่งสอง คุณภูมิภูมิพัฒน์แสดงจิตนะคะ ผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบสองค่ะผู้ชมทางบ้านเป็นอย่างไรกันบ้างคะตอนนี้ นี่คือ challenge ของเราตื่นเต้นทีเดียวนะคะใครจะได้เป็น Best Perfect นะคะสิบวิสุดท้ายค่ะสิบวินาทีสุดท้ายแล้วนะคะห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลาค่ะ
ดีมากดีมาก
รวดเร็วมากต่อกันที่ เอ็ม เอส บี หนึ่งสี่ นะคะคุณเป๊ปซี่อัธชัยแก้วคำค่ะถ้าพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่งเริ่มค่ะ เอาละครับคุณผู้ชมคะฝากเชียร์ด้วยนะคะพรุ่งนี้รอบ final แล้วสำหรับ Mister Smart Beach Thailand สองพันยี่สิบห้า นะคะกับ challenge สามสิบวินาทีภาพที่ดีที่สุด เอ็ม เอส บี หนึ่งสี่ แป๊บซี่อัธชัยแก้วคำเหลือเวลาเพียงสิบวินาทีสุดท้ายเท่านั้นค่ะคุณแป๊บซี่คะ เร็วค่ะเวลามีจำกัดค่ะห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลาค่ะ ต่อเนื่องกันต่อเลยนะคะสำหรับ เอ็ม เอส บี หนึ่งห้า ฟลุ๊กปิยะพงพิลาค่ะ คุณฟลุ๊กถ้าพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่งเริ่มค่ะ ตอนนี้ที่เหงื่อการแตกมากนะคะ โอ้โหเราทำงานแข่งกับเวลากันจริงๆค่ะน่าตื่นเต้นมากสำหรับ challenge นี้แคมเปญนี้ใครจะได้รางวัลไปสามสิบวิสำหรับคุณฟลุ๊กค่ะตอนนี้เหลือเพียงสิบห้าวินาทีสุดท้ายค่ะ inner ต้องดีภาพต้องสวยนะคะเอาละค่ะคุณขา ห้าวิสุดท้ายค่ะคุณฟลุ๊กขาสี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลาค่ะ ต่อกันที่ เอ็ม เอส บี หนึ่งหก ออโต้วีรยุทธ์พิมพ์สกะค่ะโอ้โหกองเชียร์แน่นทีเดียวขอเสียงกองเชียร์หน่อยเร็วสาม สอง หนึ่งเริ่มค่ะ คุณออโต้นะคะ เอ็ม เอส บี หนึ่งหกโอ้โห เอาละค่ะ ภาพที่ดีที่สุดนะคะสามสิบวิเท่านั้น คุณผู้ชมทางบ้านนะคะ หลายคนบอกว่าโอ้โหใจสั่นนะคะ สิบวิสุดท้ายค่ะสำหรับคุณออโต้ค่ะสิบวินาทีค่ะเวลาจำกัดทีเดียวห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลาค่ะ ต่อกันที่ เอ็ม เอส บี หนึ่งเจ็ด คุณเนมเจตรินมีหลักทรัพย์ค่ะ คุณเนมถ้าพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่งเริ่มค่ะ นี่คือ เอ็ม เอส พี หนึ่งเจ็ด นะคะ คุณเนมเจตวีมีหลักทรัพย์กับ challenge สามสิบวิเหลือไม่ถึง สิบห้า วินาทีแล้วค่ะ คุณเนมขาสิบวินาทีสุดท้ายค่ะ มาค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาค่ะ
ดีมากดีมาก
ต่อกันที่ เอ็ม เอส พี หนึ่งแปด ปาร์คกิตินิพัฒน์ชัยสงฆ์ค่ะ พร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง เริ่มค่ะ
ตาตาหลุดตาหลุดอยู่
นี่คือปาร์ค เอ็ม เอส พี หนึ่งแปด ค่ะ กับ challenge สามสิบวิเอาแล้วค่ะ โอ้ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบห้า กับ challenge สามสิบวิสิบวินาทีสุดท้ายค่ะ คุณป้าขากองเชียร์แน่นทีเดียวสอง หนึ่งหมดเวลาค่ะ ต่อกันที่ เอ็ม เอส พี หนึ่งเก้า คุณมิ้นท์ณัฐวุฒิพิสารวาเลิศค่ะ คุณมิ้นพร้อมนะคะ สาม สอง หนึ่ง เริ่มค่ะ
กล้องพี่ปุ๋ยอยู่บน
เอาละค่ะตอนนี้พี่ปุ๋ยช่างภาพแซ่บสาวสวยของเรานะคะรัวชัตเตอร์ไม่หยุดเลย พร้อมทั้ง mentor ของเราคุณหมีภูนะคะกำลัง train น้องๆด้วยนะคะคุณผู้ชมทางบ้านก็กดนะคะหัวใจให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย สิบวินาทีสุดท้ายสำหรับคุณมิ้นท์ณัฐวุฒิพิสารวาเลิศค่ะ เอ็ม เอส พี หนึ่งเก้า ไอเชียคุณมิ้นท์ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาค่ะ และมาถึงขั้นสุดท้ายกับ เอ็ม เอส พี สองศูนย์ คุณอาพนมศักดิ์ช่วยหย่อนอ้าวกองเชียร์ถ้าพร้อมแล้ว ตอนนี้นะคะร้อนแรงทีเดียว หมายเลขสุดท้าย ใครจะเป็นภาพที่ดีที่สุด สิบ วินาทีสุดท้าย กับ challenge ของเรากำลังจะจบลงแล้ว ห้า วินาทีสุดท้าย สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาค่ะ เสียงปรบมือหน่อยแล้ว